สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินมีข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับแอดมินขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับเอาละครับก่อนอื่นเลยนะครับแอดมินมีเรื่องจะประชาสัมพันธ์นะครับ งาน meeting ที่จะถึงนะครับก็คือมีในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนัดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับแอสตันวิลล่าซึ่งเป็นนัดส่งท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับนัดนี้สำคัญมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้และต้องการชัยชนะเท่านั้นเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับก็มีนัดรวมพลชาวเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแฟนๆบอลนะครับสามารถไป meeting กันได้นะครับที่ร้านเป้ไฮล็อกคาเฟ่หรือว่าร้านของพี่เป้ไฮล็อกนักร้องดังนะครับ อยู่ซอยบัวทองธานีปาร์คนะครับซอย ห้าทับสิบ นะครับก็ขอเรียนเชิญเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าสนใจที่จะไปร่วมเชียร์ด้วยกันนะครับก็สามารถไปได้นะครับสามารถเข้างานได้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมานะครับสามารถที่จะมาทำความรู้จักมาพูดคุยมาทักทายกันได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ขอเชิญเชิญพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามาร่วมเชียร์ไปด้วยกันได้นะครับ เอาละครับทีนี้มาดูข่าวสารกันต่อเลยดีกว่านะครับข่าวนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีข่าวแว่วๆมาว่าได้ตัวกองกลางคนใหม่นะครับซึ่งอาจจะเป็นทางด้าน คาวินฟิลิปนะครับ แต่ว่ายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการว่านักเตะรายนี้ได้เข้ามาร่วมทัพนะครับอันนี้ก็เกริ่นไว้ก่อนเผื่อเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าได้ใครมาแทนที่ของเฟอร์นันดินโญ่หรือยังนะครับ มาดูข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของทางด้านปอป็อกบานะครับมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ตอบรับข้อเสนอในการย้ายมาค้าแข้งกับแมนซิตี้ทีมคู่ปรับเรื่องเมืองในซีซั่นหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะกลับลำปอป็อกบานะครับสามารถย้ายออกจากผีแดงแบบไร้ค่าตัวได้เนื่องจากว่าจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้แถมไม่นานมานี้ก็มีข่าวแบบช็อกๆว่าจะย้ายข้ามฝั่งมาเล่นให้กับฝั่งสีฟ้าซึ่งเป๊ป กัวเดียล่าก็ต้องการที่จะได้มิดฟิลด์รายนี้มาร่วมทัพนะครับหลังจากที่ข่าวนี้ได้ดังช่วงหนึ่งนะครับก็ได้เงียบลงไปล่าสุดเดอะไทม์ก็ได้เปิดเผยว่าทางด้านปอป็อกบาเนี่ยได้ตอบรับค่าสัญญาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นมาให้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจล้มแผนย้ายสู่เอติฮัดเหมือนที่คาร์ลอส เตเวสเคยทำไว้ใน สองพันเก้า นะครับเนื่องจากว่าเกรงว่าจะมีชีวิตที่ไม่สงบสุขในเมืองแมนเชสเตอร์เพราะว่าอาจจะเจอแฟนบอลทางฝั่งสีแดงคอยปั่นป่วนนั่นเองนะครับ ด้านเป๊ป กัวเดียล่าซึ่งก็หมายมั่นปั้นมืออยากจะได้มิดฟิลด์รายนี้มาร่วมทัพแทนทางด้านอิลคาย กุนโดกันและฟาร์นันดินโญ่หลังจากที่พลาดเป้าหมายอย่างปอล ป็อกบาเขาก็หันไปดูทางด้านเฟรงกี้ เดยองนะครับมาดูข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของทางด้านกาเบรียล เชซุสนะครับ อี เอส พี เอ็น สื่อดังนะครับได้รายงานว่าเป๊ป กัวเดียล่ากุนซือของแมนซิตี้เรานะครับหรือว่าบอสของเราเนี่ยต้องการที่จะเก็บกาเบรียล เชซุสไว้ใช้งานต่อในฤดูกาลหน้านักเตะทีมชาติบราซิลนะครับตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมหนาหูมากๆมีทั้งเอซีมิลานและอาร์เซนอลนะครับที่ให้ความสนใจในการที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพและด้วยความที่เป๊ป กัวเดียล่าเนี่ยจะใช้ระบบกองหน้าแบบ false nine ซะมากกว่านักเตะจึงไม่ค่อยมีความสุขในการเล่นยิ่งไปกว่านั้นนะครับฤดูกาลหน้านะครับทางด้านฮูเลียน อัลวาเรสและก็เออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับก็มาร่วมทัพด้วยนั่นทำให้กาเบรียล เชซุสรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะดูเป็นตัวสำรองแล้วก็จะไม่มีอนาคตในเมืองแมนเชสเตอร์จึง มีทั้งอาร์เซนอลแล้วก็เอซีมิลานนะครับที่แสดงความสนใจและมีความเป็นไปได้ที่ว่ากาเบรียล เชซุสเนี่ยจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามนะครับด้วยสัญญาที่เหลือเพียงแค่ปีเดียวหากไม่สามารถที่เจรจานักเตะให้อยู่กับทีมต่อไปได้สโมสรก็ต้องขายนะครับแต่ว่าราคาที่ตั้งไว้ก็อยู่ที่ห้าสิบห้าล้านปอนด์ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ามีทั้งอาร์เซนอลแล้วก็เอซีมิลานที่ให้ความสนใจถ้าเกิดว่าสองทีมนี้อยากได้ก็ต้องจ่ายในราคาห้าสิบห้าล้านปอนด์นะครับไม่แน่นะครับการที่จะย้ายไปสู่ทีมใหม่ของทางด้านกาเบรียล เชซุสเนี่ยอาจจะทำให้กาเบรียล เชซุสมีอนาคตที่สดใสกว่า อย่างไรก็ดีนะครับแอดมินก็เคารพในการตัดสินใจของกาเบรียล เชซุสนะครับถ้าเกิดว่าต้องการจะย้ายทีมก็ขอให้โชคดีแต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะอยู่ต่อนะครับก็ขอให้สู้เพื่อที่จะแย่งตัวจริงกลับมาให้ได้นะครับ เอาละครับสำหรับข่าวใน อี พี นี้ก็เป็นข่าวสั้นๆที่มาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันให้พอหายคิดถึงนะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ